ขึ้นไปอีกบัด อ่อนๆ คันเจียมเจ้าอ่อนๆ อดสะตุ่มพี่ชายลำไว้ก่อน จังว่าหลายหลายเดือน จังว่าหลายหลายปี พี่ชายร้อนมายาม อีน้องเทื่อละยาม แล้วขึ้นบ้าน โอละนอ คนเอ๋ย ขึ้นไปอีก เอาละฮะนี่นับต่อฟังเอาเด้อ นับต่อฟังความเว้าประโลมบ่อยเว้าอ่อย มาเนาะคนเอ๋ย สากแข่งขันอยู่กันคอยได้หังคะนิ่ง เสียดายเด้ สิได้ความจริง บ่มีสิ่งพันสั่ง บ่มีหวังทางฉัน ผู้ที่มาลำเกี่ยว ทำให้เสียวในใส่ไปเหลือใจนี่กะแม่น น้อคนเอ๋ย อันแนวแฟนเพิ่นนี่มาบ่เทียหลัง คันนั้นลาคันมันเห็นละแต่ครั้งอยู่เปลี่ยวอีกา เฮาได้มาเจอกันไปสั่นปันแนวมอน คันเวลาก่อนไปจวนเจียงเดือนบ่าย น้อคนเอ๋ย เวลาสายจังก็พอต่อสั่นแผ่นฟัน แต่ก่อนนั้น แต่ก่อนนั้นไปอยู่ทางใด แต่บ่เป็นของไผสั่งบ่วนมาพ้อ แต่ต่อบ่ทันสั่น เขาบ่ทันขันคอเจ้าเข้าไปบ่อน มาเด้อคนเอ๋ย แม่นไปลมพักผ่อนละไปนอนพักหัวเป็นบ้าอยู่ไส ตั้งละแต่ยังบ่ได้อยู่เปลี่ยวคนเดียว สั่งละบ่เหลียวตามหาหากินมันนี่ แต่ปีบ่ทันเศร้าไปเงาเดือนบ่ทันเที่ยง น้อคนเอ๋ย แม่นไปหลบหลีกเลี่ยงให้เขาได้ก่อนพี่ชาย คันละสิให้ แม่นเขาหางละวางเพิ่นมาเอาละสิเป็นศัตรูไปก่อกรรมทำลาย สิเป็นเมียอายกับแฟนไปล้างกระบวง พอจบมันห้องลำปุ๊บ เฮาเชิดขึ้นบัด เชิดแคนขึ้นเลย เต้น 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 ดีละเต้น เต้น เต้นขึ้น สมมุติว่าหม่องลงมันสิ เอาวางได้ละหม่องลง เป็นจังซั่น เป็นจังซั่นบ่ได้อยู่เทียมสอง คอยเป็นดองกันนอ บัดปะนางมีทองโอย คนเอ้ย จังว่าจองกันไว้นี่ คอยเอาชาติไป เดี๋ยวนี้ฮักบ่ได้ไผน่าจะร่วมกัน เชิดขึ้น เชิดแคนขึ้น คือจะเฮาขึ้น อย่าฟ้าวลงมันต่อ พอแจ้งนะจะร่วมกัน แตนเนียนแตนเลีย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 นขึ้นเลยนะ ไล่ขึ้นไปเลย ชาตินี้บ่ได้อยู่เทียมสองคอยเป็นดองกันนอบาดว่านางมีทองโอยคนเอ้ยจังว่าจองกันไว้คอยเอาชาติใหม่เดี๋ยวนี้ฮักบ่ได้ไผน่าจะร่วมกัน ไล่ไปเลยไล่ถึงไปอีก คันเป่าอันนะใส่นี่เฮาคันเขาล่ำนี่คือเชือดขึ้นไปอีกคือเขาสิเอากลอนใหม่มาต่อเฮาบ่ต้องไปลงสีหน้านวลมันแต่บ่ทันได้ลงสีหน้านวล พอจะจบกลอนนี่ปุ๊บเขาก็เชือดแค้นขึ้นอีกเขาก็สิเอากลอนหนึ่งอีกมาต่อเฮาไปเลยจังซี่นะบ่ให้มันขาดกันจังซี่นะ